สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสุขุสุขคนค่ะ กลับมาพ้อกันอีกแล้วนะคะ ช่อง YouTube ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ทางเพจ Facebook Fanpage นะคะ ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน พ้อคลิปใดเบิ่งคลิปนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะเบิ่งยามใดแชร์ยามนั้นเนาะค่ะเนาะขอบคุณที่เป็นแฮงใจ สวัสดีค่ะมือกลอง
สวัสดีคร
ต้องให้สัวัสดีนำเด้นี่เพิ่นสิว่าสิสวัสดีพร้อมกันก็บ่เด้
บ ก็เป็นแขกรับเชิญเนาะ
<laughs> โอ๊ย คนดังพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สิเว้าถึงคนดังนี่ได้เดียวนี่ฮะ
เมื่อบ่ได้ไปถ่ายคลิปอีหล่าเนาะ
ค่ะ
เราก็มานั่งคุย
สิเว้าถึงคนดังนี่เด้พี่น้อง
นั่ง แจมเป็นหมู่
ค่ะ ค่ะ
อยู่ข้างๆกันแนวนี้นะครับ
ค่ะ
คันพี่น้องบ่เบื่อซะก่อน
บ่ดอก เราบ่ไปไสพี่น้องเรานั่งเฝ้าอยู่แบบนี้นะคะ เราบ่ไปไส อันเอาจั่งซี้สานี่มาคุยกันเรื่องอีหล่าอุ๋งอิ๋ง มาคุยเรื่องในห้างนี่นะ
ในห้าง
ในห้าง
ในห้างโจ ในห้างบอสโจ
ผู้ใดล่ะพาเอิ้นก่อนหมู่
ก็
ในห้างโจนี่
สิแม่นลูกสาวเพิ่นตั่ว
โอ้ลูกสาวในห้างเลยบ่
<laughs> แม่น
โอ้ ลูกสาวในห้างพาเอิ้นก่อนหมู่พี่น้อง
<chuckles> เออ พาเอิ้นแม่น <chuckles>
คือสิแม่นตั้งแต่มื้อวัดสะพานนั่นล่ะเนาะ
เออ
เพิ่นก็สิได้ยิน เพิ่นพิธีกรเขาเจ้าเชิญในห้างท็อปไลน์นั่นน่ะ
ขึ้นเวที
เออ
เออ
เพิ่นก็เลยเอิ้นในห้างเลยในห้างบอสโจนะคะ เพิ่นก็ได้เป็นลูกสาวในห้างติแต่ว่าซั้น
ฮ้วย ก็แม่นล่ะเนาะ เพราะว่าพ่อเพิ่นก็เป็นเจ้าของค่ายเพลง
ในห้าง ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
เจ้าของ วงหมอลำเพลินเงินล้าน
ค่ะ
เออ แล้วก็
รถแห่
รถแห่อีก2หน่วย แล้วก็ยังสิเปิดเร็วๆนี้
สาวน้อยสะเดิดแบรนด์ แม่นอยู่บ่
มันหลายกว่าในห้างพู้นตั่วล่ะเนาะ
<laughs> หลายกว่าในห้างว่าซั้น
ในตึกพู้นล่ะเนาะ
เดี๋ยว
ในตึก
ครบวงจรแล้ว นายห้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงนายห้างบอสโจ
ในห้างบอสโจยมนินทร์เออ
บ่แม่นห้างหนูห้างหยังเด้พี่น้องค่ะ
<laughs>
นายห้างอีหลีเว้าถึงคำว่านายห้างนี่บัดตานี้ความดังความปังของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ความดังความปังของงานมินิคอนเสิร์ต ตั้งแต่เราติดตามวงใหญ่แล้วเนาะ
แม่น
ป๊าดพี่น้องไปหม้องใดน้อยหนึ่งก็ว่า สนามนี้ปราบเซียน แต่อุ๋งอิ๋งกวาดเรียบ
สังกะสีแตก
สังกะสีแตก
แม่น
อัน
ขยายสังกะสีอีกแล้วพี่น้องว่าซั่น
ลานแตกอีกแล้วพี่น้องก็นะคันแท้แตก
เออ แม่น <chuckles> คันแท้แตกก็มี
อยู่นำผู้นี้อันอีหยังก็กำแพงวัดแตกอยู่นำผู้นี้
<chuckles> เออ <chuckles> ทุบกำแพง
บัดนี้มาฮอดมินิคอนเสิร์ตอายะเพิ่นว่ามื้อคืนนี่เห็นพระเอกฮอตดีเลาว่า
<chuckles>
ผู้เข้าบ่ได้ก็มีหรือโตนผู้เข้าบ่ได้
อืม
สถานที่มันแคบ เอาส่ำนั้น
ก็
เอาส่ำนั้นว่าซั่น
ญ้อนความดังนั่นล่ะเนาะยามความเขาเรียกว่ากระแส
ญ้อนความดัง ความปัง
fever ใช่ไหม
แม่น เอิ้นว่ากระแสก็ได้
อืม
กระแสหยัง กระแสความดังความปัง แม่นบ่ ช่องยูทูบต่างๆ ตีข่าว ก็คือถ้าคนเราบ่มีดี บ่ดัง บ่ปังอีหลี ไผสิอยากเฮ็ดข่าวแม่นบ่
ใครอยากเว้าถึงเนาะแม่นบ่ล่ะอืม
แม่นเพราะฉะนั้น อุ้ย บัดตานี้แฮ่งแต่ละช่อง แต่ละช่องทีวีก็ยังแม่นบ่
แม่น
เวิร์กพอยต์ก็ยังมาเอา
รายการทีวีก็ยังได้จอง้คิวเนาะ
โอ ยพี่น้องเอ้ยเว้าถึงความดังความปัง
แม่นบ่ล่ะ
มื้อนั้นอยู่วัดสะพาน คุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์
นั่นก็ถือว่าเป็นโอ้ระดับประเทศเนาะ
พู้นน่ะ อุ้ย แม่น ซุปตาร์เนาะ
คนดังระดับประเทศ
มา คนดังระดับประเทศ เพิ่นก็มา
ร่วมงานเออ
ทักทาย มาถ่ายรูปกับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง บัดตานี้มื้อคืนเจ้าเห็นแล้วบ่ นี่ๆๆแวบๆแล้วยังเห็นแวบๆแล้วแม่นบ่
เมื่อคืนเห็น แอดมิน แอด เห็นแอดมินปุ๊บปั๊บเอาลง
แต่ว่าบ่ทั
ว่าแม่นเน่เงินแม่นบ่
นเห็นคลิปเดะ สาวน้ำยืนอาจสิเบิ่งบ่ทั่วพี่น้องผู้ใดเห็นคลิปแหน่
อา
มีคลิปที่เพิ่นอยู่ในงานบ่ แต่ว่านี่ๆๆๆเนี่ย
โอ
แอด้มินปุ๊บปั๊บเด้เนาะนี่เนาะนี่ๆพี่น้อง อุ๊ย พี่น้องเอ้ย
เมื่อคนดังอะไรลองอ่านให้ฟังแหน่
นี่ๆๆๆอุ๊ยนะ นี่ๆเจ้าบ่รู้จักซ้ำบ่ผู้นี้
รู้ล่ะเนาะนักมวยดังเด้นี่
นักมวย
เนเงินเนเงินลูกคลองใหญ่ตอน
ในหัวในหัว
น้อยๆ
ในหัวเนเงิน
อา
เน็ตไอดอล
ตะกี้ แม่น
ชื่อดังผู้ติดตามเพิ่นเนี่ยอุ้ยล้านกว่าพู้นเดะ
คนดังเน็ตไอดอลก็ถือว่าระดับประเทศคือกัน
นี่ๆข้างๆกันนี่ก็ ครูเบียร์เด้นี่เนี่ย
แม่น
เนเงินครูเบียร์นี่พี่น้อง
เนเงินเนเงินมาเบิ่งอีหล่าแม่นบ่
แม่นอ่าน
เนเงินมาเบิ่งอุ๋งอิ๋ง
แม่นอ่านนี่นี่เมื่อคนดังมาดูสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ป๊าด
แอดมินปุ๊บปั๊บเป็นคนโพสต์
เนเงินนี่คนภาคใต้เด้คนพัทลุงเด้
เราคือมาเบิ่งหมอลำเนาะบัดนี้
คนพัทลุง ตะกี้
เราคือมาเบิ่งหมอลำเนาะว่าซั่น
ตะกี้เราตีมวยเบิ่งอยู่
ฮะ
ตอนเป็นเด็กน้อยน่ะเป็นเนเงินลูกคลองใหญ่แล้วก็ย้ายมาอยู่เนเงินลูกเจ้าแม่สายวลี
อืม จ้ะ
บัดตานี้ย้ายมาอยู่กับเสี่ยแขกพีเคก็เนเงินพีเคแสนชัยมวยไทยยิม
ป๊าดเนาะอันนี้
แชมป์เด้นี่แชมป์เด้
แสดงว่าเราเป็น FC
แชมป์ 105ลุมพินีแชมป์แล้วก็เป็นนักมวยยอดเยี่ยมชมรมภาคใต้เด้นี่เนเงินนี่
ป๊า ดพี่น้องค่ะนี่ๆๆเราเป็น FC เด้นี่
โอ้มากมากเพิ่นบูดุดัน
น่ะเน็ตไอดอลป๊าด
เดินแทงเข่าอู้
ระดับเน็ตไอดอลผู้ติดตามเป็นล้านล้านกว่าอยู่เด้
แม่น ล้านกว่ามาเบิ่ง
ล้าน เท่าใดล้านสามล้านใดพุ่นน่ะ
เพชรสาวน้อยมาเบิ่งสาวน้อยมาเบิ่งอีหล่า
ค่ะ มาเบิ่ง
เบิ่งติล่ะเนาะ
อุ๋งอิ๋ง มาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
นี่มาเบิ่งบ้านฮักของอันแอดมินปุ๊บปั๊บติล่ะนี่เพิ่น้มีคนมาเขียนเนี่ย
โอ ปาดปาดปาดเพิ่นว่า
ป๊าด พี่น้องอิจฉาแอดมินปุ๊บปั๊บเพิ่นว่าแท้
เออ
ได้ถ่ายรูปกับคนดังเพิ่นว่า แล้วก็แอดมินปุ๊บปั๊บนี่ๆๆถ่ายรูปเนี่ยป๊าดอย่าว่าแต่อิจฉาแอดมินปุ๊บปั๊บพี่น้องเฮาคือบ่ได้ตามไปเฮ้อพี่น้องมื้อเฮาตามไป คุณเนเงินเจ้าคือบ่มา
เนเงินนี่ก็
ฮะเว้าอีสานไปเนี่ยเราสิเข้าใจบ่นี่
มีเอิ้นว่ามีประสบการณ์
ค่ะ
ด้านนักร้องอยู่เพราะว่าตะกี้หลังเลิกชกมวยนี่
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปดูแลน้องๆในค่ายได้หมดถ้าสดชื่นใช่ไหม
แม่นแม่นค่ะเพิ่นก็เคยคลุกคลีทั้งวงการลูกทุ่งอยู่เนาะ
อ่านั่นล่ะ อืมแม่น คลุกคลีอยู่นะครับ
แต่ว่าถ้าบ่ดังอีหลีเพิ่นก็คือสิบ่มาเบิ่งดอกเนาะ
ฮ้วย ส่ำหนึ่งสิไปเบิ่งนอนอยู่บ้านพู้นแหล้ว
เพิ่นก็พอโตคือหยังนี่แหมเพิ่นคนดังแหมพี่น้องเอ้ยเบิ่งติล่ะเพิ่นมาป๊าดออนซอนแหมออนซอนแหมเห็นแล้วเนี่ยแอดมินปุ๊บปั๊บเนาะเราก็ได้ถ่ายรูปนำ
แม่นบ่ล่ะเออ โอ้ยังหล่อคือเก่าเนาะเนเงินเนาะ
มื้อ โอ้ยก็รอแล้วเนาะเนี่ยนั่น
แอดมินปุ๊บปั๊บก็จำได้เลยเนาะอ๋อ
ครูเบียร์ก็สวยเด้นี่อันเว้าก็เว้าเถาะมื้อเราไปเพิ่นก็บ่มาเนาะเราสิได้ถ่ายรูปกับคนดังเนี่ยพี่น้อง
จริงๆอุ๋งอิ๋งนี่มีคนตามไปเบิ่งแบบเงียบๆหลายคนเด้
เออเนาะ มีคนดัง
คนที่เป็นเน็ตไอดอล
แม่นบ่
เห็นมื้อนั้น
เห็น
ทางเมืองลาวไหม
อ๋อเน็ตไอดอลเมืองลาวเพิ่นก็มาเบิ่งนั่นเห็นบ่
สาวดรีมนั่นมาเบิ่งสองเทื่อแล้วเด้ เทื่อที่สามบ่ได้เบิ่งเพราะฝนตกเพราะว่าผมก็เห็นน้องเราอยู่ทั้งเมืองลาวเรามาเบิ่งอุ๋งอิ๋งนี่สองเทื่อ
ป๊าดพี่น้องค่ะ นี
เออ่
แค่เราเห็นนะ
แม่น
อาจจะมีผู้ที่เพิ่นไปเบิ่ง
มีบางคนแอบมาเบิ่งหรือบางคน
ก็บ่ว่าแอบมาเบิ่งล่ะเพิ่นตั้งใจมาเบิ่งอุ๋งอิ๋งแต่ว่าเราก็บ่ได้ไปถ่ายแล้วก็เราก็บ่เห็นแล้วก็อีกจักหน่อยนี่เนาะแฮ่งความดังความปังขึ้นเรื่อยๆแบบนี้
เออ เออตั้งใจมาเบิ่งนั่นแหละ แม่น คืออยู่ยโสมื้อนั้นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แม่นบ่
โอ๊ยแม่นแม่นนั่นมื้อนั้นเราก็บ่เห็น
<laughs> เอาแม่นเอาเก้าอี้ไปนอน
เราก็บ่เห็น แม่นพี่น้องมื้อนั้น
เออ
นี่ก็สุดยอดคือกันระดับเน็ตไอดอลเนาะแบบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ก็ยังไปเบิ่งน่ะพี่น้องคะ
แม่น แล้วแต่ละเวทีที่เห็นก็คือมีสมาชิกในวงหมอลำวงนั้นวงนี้นี่
ค่ะ ค่ะ
ตามมาเบิ่งหลายงานแล้ว
อุ๊ยพี่น้องถ้าบ่ปังบ่ดังอีหลีเนี่ยความรู้สึกพี่น้องเป็นจั่งใดคะตอนนี้
อืม ห่วยนอนอยู่บ้านพู้นแหล้วคันบ่ดังบ่ปังอีหลีแม่นบ่ล่ะ
บ่แม่นสิถามความรู้สึกของพี่น้องว่าพี่น้องรู้สึกจั่งใดคะพี่น้องตอนนี้
หือ เออเอา สมมุติว่าพี่เป็นพี่น้องเนาะ
ว่า อีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยคือความรู้สึกพี่น้องเป็นจั่งใดตอนนี้ดีใจนำอีหล่าบ่แล้วก็มีความรู้สึกจั่งใดแหน่ระดับคนดังคนดังเน็ตไอดอลคนดังระดับประเทศก็ยังมาเบิ่งอีหล่าอุ๋งอิ๋ง
อืม แม่น
อุ๋งอิ๋งเป็นไผพี่น้องเป็นลูกในห้าง
<laughs> เอาสมมุติว่าพี่เป็นพี่น้องเนาะเอา
เออเป็นพี่น้องพี่น้องเจ้ารู้สึกจั่งใดตอนนี้เอ้า
ดีใจซะแล้วเนาะเออเกิดเป็น FC อีหล่าอยู่เนาะเฮาก็ดีใจแล้วมีเน็ตไอดอลมีคนดังมานำเบิ่ง
เอ้า แม่นบ่ แม่นบ่ โอ๊ย
ลูกสาวซะเนาะอืม
ขนคิงลุกพี่น้องเนาะไผสิคิดไผสิคิดไผสิวาดฝันมื้อ6-7เดือนที่ผ่านมาหอบเอาความฝัน
แม่นบ่ล่ะ
พี่น้องเอ้ย ตะเหลือโตน แม่นบ่
แม่น
เบิ่งยามใดน้ำตาไหลยามนั้น หอบเอาความฝัน หอบฝันมาหลังฮ้าน มาหาในห้างเนี่ย
แม่น
มาหาพ่อโจเนี่ย แล้วมื้อนี้ผ่านไปจักเดือน ไวเหมือนโกหกว่าซั่น แต่ว่าอีหล่าบ่ได้หยุดพักบ่ได้เซา เฮ็ดงานอยู่ซุมื้อ ดีใจบ่คะพี่น้อง ดีใจนำลูกสาวเนาะ
ประมาณ 7-8 เดือนเนาะ ประมาณ แม่น 7 เดือนกว่าๆ
ดีใจนำลูกสาว ดีใจกับพ่อโจในห้าง ดีใจนำอีหลี แม่นบ่ คิดคือกันบ่พี่น้อง เอ้า เจ้าเป็นพี่น้อง
เอ้า
เจ้าดีใจแม่นบ่
ก็ดีใจแล้วเนาะ
เจ้าเป็นพี่น้อง
ก็ดีใจ
ให้เจ้าเป็นพี่น้อง
ก็ดีใจซะแล้วเนาะ มีคนมา
คลิปนี้บ่แม่นหยังพี่น้อง คือเห็นนี่
มาติดตามมา
เห็นแอดมินปุ๊บปั๊บ
เป็นกำลังใจให้ลูกสาวจังซี่
จ้ะ
มีแต่คนดีใจซะแล้ว
มันดีใจพี่น้อง ก็เลยอยากเอามาเว้าสู่ฟังเนาะ
คนระดับประเทศ ดังระดับประเทศเป็นเน็ตไอดอลเนาะ
อยากเอามาเว้าสู่ฟังถึงความดังความปังของอีหล่าแล้วกัน
เดี๋ยวก็สิเห็นไปเรื่อยๆ ล่ะ
ก็สิมีอีกหลายเนาะ แม่น
จักมื้อเฮาไปกรุงเทพฯ อาจจะเป็นพี่เบิร์ดก็ได้ <laughs> แม่นบ่ล่ะ
ว้าย
บ่แน่เด้อล่ะ
ป๋าเบิร์ดมาเบิ่ง อนาคตมาเบิ่งอุ๋งอิ๋งสิเกิดหยังขึ้นพี่น้อง มันมีโอกาสเป็นไปได้หมด แม่นบ่
นั่นล่ะ
อุ้ย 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 ตื่นเต้นนำพี่น้อง เพราะฉะนั้น
หรือว่าจะเป็นลุงเอกชัย ศรีวิชัยอย่างนี้
เชื่อแล้ว เชื่อแล้ว พี่น้องคะ อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ณ ชั่วโมงนี้บอกได้เลยว่า นางสุดยอดอีหลีเนาะ
ของแท้
จอบเบิ่งมื้อแลงพี่น้อง ผู้ใดสิมาเบิ่งอีก ของแท้บ่จกตา มื้อแลง มื้อแลง ผู้ใดสิมาเบิ่งเพิ่นอีก มื้อแลงนี่ทำการแสดงที่วัดกระทุ่ม วัดกระทุ่มเสือปลานะคะ อ่อนนุช 67 เขตประเวศเด้อค่ะพี่น้องเด้อ กทม. กรุงเทพมหานคร
มี FC เจ้าทักมาหลายคนเลยว่า
นี่เด้อ
สาวน้ำยืนไปบ่ ไปบ่เพิ่นน่ะ
บ่ไปค่ะ แต่ว่าสิจอบเบิ่งว่าสิมีคนดังมาเบิ่งอุ๋งอิ๋งเฮาบ่นะคะ ค่ะ ไปม่วนซื่นนำสาวน้อยมินิคอนเสิร์ตเด้อพี่น้องเด้อ ไปเป็นกำลังใจซอยในห้างโจ กับลูกสาวในห้างนะคะ
ถามความรู้สึกพี่น้อง
จ้า
เนาะ จ้า ที่เบิ่งคลิปนี้
ค่ะ
มีเน็ตไอดอลระดับประเทศมาเบิ่งอีหล่า
พี่น้องรู้สึกจังใดแน่
จังใด เม้นไว้เลยพี่น้อง
ใต้คลิปเนาะขอบคุณค่ะ
ใต้คลิปเลย มาพูดมาคุยกันเนาะ
ขอบคุณที่ติดตามทุกคลิปวิดีโอนะคะ ฝากแชร์นำ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ